ช่วงนี้น้องนมชมพูฟรี ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ไปพร้อมลุย อันดับแรกสุดต้องหาทางขึ้นรถไฟฟ้าก่อน อย่างผมสายประหยัดขับมอไซค์มาจอดที่โลตัสรัตนาธิเบศร์แล้วมาขึ้นสถานีแคราย ไม่มีคนขับตามที่เขาว่าจริงๆด้วย ตกลงคือของค่ายไหน ของ BTS หรือว่า MRT ด้านในตัวรถออกแบบมาให้ยืนเป็นส่วนใหญ่ ใครได้นั่งถือว่าทำบุญมาเยอะ ขอลองทำธุระที่สถานีชลประทานแป๊บ เรียบร้อยแล้ว ไปกันต่อ นั่งมาอีกไม่กี่สถานี ก็มาถึงแล้วเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ต้องมาลงที่แจ้งวัฒนะปากเกร็ด 28 ไปลุย ก่อนจะเข้าไปเที่ยวในเซ็นทรัลก็ต้องแวะกินก๋วยเตี๋ยวที่นี่ก่อนมุมป่าก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงความน่ากินเดี๋ยวขอทำเทปแยกนะครับ พอทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็เดินมาหลังเซ็นทรัลได้เลย ตากแอร์กันพวกเรา เดินช็อปหนำใจแล้ว ก็ได้เวลาเดินทางต่อ และก็ได้ยืนเหมือนเดิม โอ้ มากันอย่างลำเหลือนี่รางรถไฟเบลละกา ใช้เวลาเกือบชั่วโมง ในที่สุดก็มาถึงเป้าหมายของทริปแล้ว ยืนมา 21 สถานี ต้องเที่ยวให้คุ้มละงานนี้โค้มูสูไปไหนกัน ใกล้ตลาดมีนบุรีก็จะมีจตุจัตร 2 น้ำตาจะไหลมาถึงแล้ว ตลาดมีนบุรีอันเป็นที่รักของข้า มาดูตลาดนัดด้านนอกก่อน ส่วนมากจะเป็นของกิน แต่จะทำคลิปแยกนะครับ ด้านในตอนผมไปเขาเริ่มเก็บกันแล้ว มีโซนผัก เครื่องประดับ และอื่นๆอีก แถมด้านในยังมีร้านขนมจีนด้วย ติดตามคลิปแยกนะครับ มาถึงเวลาที่ต้องกลับแล้ว โชคเข้าข้างเฉย ได้นั่งครับ วันนี้เป็นวันที่สนุกวันหนึ่ง ได้ลองอะไรใหม่ๆกับสถานที่ใหม่ๆ ถ้าถามว่าถ้ารถไฟฟ้าไม่ฟรีล่ะ จะมาไหม ตอบคำเดียวเลยว่า ไม่มาครับ เกือบดีแล้ว <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย